สวัสดีครับ วันนี้พามาชมนะครับสวนทุเรียนแปลงเล็กๆอายุเข้าปีที่สองนะครับ เนื้อที่สามไร่ครึ่งนะครับที่อำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ ที่ก็จะติดถนน ถนนดินนะครับกำลัง เดินเรื่องขอถนนคอนกรีตนะครับเนื่องจากในซอยนี้ก็มีบ้านเพื่อนบ้านอยู่หลายหลังเลยครับประมาณ หกหลังนะครับ กำลังเดินเรื่องนะครับเดี๋ยวพาเดินดูตั้งแต่เริ่มที่เลยนะครับ ที่ก็จะเริ่มที่จุดนี้ครับที่เป็น สี่เหลี่ยม คางหมูนะครับ ด้านหน้ากว้างด้านหลังก็แคบกว่าด้านหน้า นิดนึงเดี๋ยวพาเดินดูนะครับ ด้านข้างก็จะติดถนนสาธารณะนะครับ พาเดินดูทั่วๆครับ สวยครับแปลงนี้อยู่ไม่ห่างทะเลและ หาด คุ้งวิมานเนินนางพญานะครับ อยู่ประมาณสิบเอ็ดกิโลนะครับ ทุเรียนก็ กำลังตั้งพุ่มเลยครับ ดินสวยครับดินเป็นดินแดง ดินแดงกรวดขี้หนูนะครับแบบที่ทุเรียนชอบ แนวเขตของเราก็จะ ไปตามถนน สาธารณะดินแดงข้างๆนี้นะครับก็คือติดถนนสองด้านนะครับ ด้านหนึ่ง ติดถนนเข้าสวนยางด้านนี้ อีกด้านหนึ่ง ก็ติดถนนหน้าแปลงนะครับ มีเพื่อนบ้านหลายหลังนะครับหกหลังนะครับในซอยนี้ เหมาะครับวัยเกษียณ เนื้อที่สามไร่ครึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ที่ของเราด้านข้างก็จะมาสุด ตรงนี้นะครับแนวกอไผ่นี่ แนวกอไผ่นี่นะครับ เป็นมีมีแนวไผ่มีลำรางเล็กๆขั้น ทุเรียนก็ กำลังตั้งพุ่มเลยครับ ดูแลอีก สองปีเศษๆก็เริ่มมีลูกได้แล้วครับ พาเดินชม ทั่วๆนะครับ ทุเรียนก็เข้าปีที่สองนะครับ ดินสวยครับเป็นดินเป็นดินแดงกรวดขี้หนูเลยครับแบบที่ทุเรียนชอบเลย ไม่ต้องซื้อดินมาใส่นะครับดินเดิมๆในแปลงก็เป็นดินแดงกรวดขี้หนูอยู่แล้ว ถ้าบางแปลงเขาไม่มีดินแดงกรวดขี้หนูแบบนี้เขาก็ ต้องซื้อดินแดงกรวดขี้หนูไปปั้นโคกเพื่อปลูกนะครับ แนวแดนเราก็จะแนวกอไผ่ มาถึงหลักนี้นะครับอันนี้เพื่อนบ้านเขากั้นลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็น แดน ของเพื่อนบ้าน ก็จะยาวไปนู่นเลยครับ รูปแปลงสวยครับ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูด้านหน้าแปลงก็จะหันไปทางทิศตะวันออก ด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลัง ที่เราก็จะเป็นตามแนวเขต อันนี้เลยนะครับ ลวดหนามของแปลงเพื่อนบ้านเขากั้นไว้ ก็เท่ากับเป็นรั้วของเราไปด้วย ให้ดู รวมๆในแปลงอีกทีนะครับ ไว้ครับลมเย็นมากเลยวันนี้ผมมาถ่ายทำประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ก็อากาศเย็นดีครับลมเย็นโกรก แปลงนี้ก็ ถ้ารัศมีจริงๆก็ไม่ไกลทะเล ในพื้นที่นะครับ อยู่ห่างทะเลประมาณ ห้ากิโลเมตรเป็นทะเลใน พื้นที่นะครับถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ หาดคุ้งวิมานเนินนางพญา อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำในแปลงเรานะครับ เป็นบ่อลอยครับดึงน้ำจากบาดาลขึ้นมาบาดาลก็เจาะเจอหมื่นกว่าลิตรครับน้ำเพียงพอเลย สวยครับแปลงนี้สำหรับ ท่านที่กำลังหาสวนทุเรียนแปลงไม่ใหญ่นะครับ นี่มอเตอร์นะครับที่ใช้รดน้ำสวน สวยครับก็ถ้าซื้อแล้วในแปลงไม่มีบ้านนะครับสร้างบ้านก็ยอมเอาทุเรียนออกสักสามต้นบริเวณนี้นะครับถมดินขึ้นมาแล้วก็สร้างข้างบ่อน้ำเลยครับบรรยากาศดี บรรยากาศโดยรวม พร้อมนะครับไฟฟ้าน้ำประปา พร้อมหมดครับสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณดีครับ ได้ทุกระบบ สี่จี ทุกระบบ อันนี้ก็เป็น แปลงหน้าที่ ไอ้ทางหน้าที่เรานะครับ ที่เราก็จะยาวไปสุด ตรงนู้นนะครับเสา ตรงนู้น นี่ก็จะบ้านเพื่อนบ้าน มีทั้งหมดหกหลังนะครับในรัศมีร้อยเมตร แล้วก็เข้าไปในสวนนู้นก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านอีก ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สนใจก็โทรนัดหนึ่งชั่วโมงนะครับ ยินดีพาชมต่อรองตรงกับเจ้าของได้เลยนะครับ ทุกอย่างวางระบบเรียบร้อยนะครับ ให้น้ำเป็นระบบสปริงเกอร์ ทุกอย่าง ไม่ต้องทำอะไรครับ มา ใส่ปุ๋ยรดน้ำ ดูแลต่อได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนหน้าแปลงนะครับ มีการขอถนนคอนกรีตเข้าไปแล้ว อีกไม่นานก็คงจะได้รับการอนุมัตินะครับ แต่ว่าแยกจากทางลาดยาง เอ้ยทางคอนกรีตปากซอยเข้ามาแค่ประมาณ ห้าร้อยเมตรเองครับ เป็นทางดีตลอดครับ ทางแดงอย่างนี้ เดี๋ยว ผมจะถ่าย ออกไปถึงปากซอยให้ดูชมอีกทีนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดที่ดินสวยๆในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดระยอง รบกวนทุกท่านกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ